อ่าโอเคฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมฟีเจอร์เกมเมอร์หรือฟีเกมเมอร์ PE นะฮะอ่าก็มาอยู่กันใน part สองนะครับเอาชีวิตรอด ในคืนแรกเอ้ยในคืนที่สองนะฮะอ่า มา โดยเราก็จะมาสร้างบ้านต่อนะฮะโหมดซอมบี้ผมเปิดยังก็ไม่รู้ อ่าน่าจะเปิดแล้วนะครับ อ่า ถึงเวลา จัดสรรบ้านนะฮะ ได้ประมาณนี้แหละเออ แต่ว่าไม้ไม่พออีกแกเออ และ และเครียดเลย นั่น เอ๊ะตะวันขึ้นหรือตะวันตก ตะวันตกดินแล้วนะฮะอ่า ชิบหายแล้ว เฮ้ยโหมดซอมบี้ได้เปิดป่ะอ๋อปิดอยู่ เฮ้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 ปิดอยู่นะฮะ ก็ดีใจกับคุณด้วย คุณรอดไปอีกหนึ่งคืนนะครับ เพราะว่าผมยังไม่พร้อมนะฮะตอนนี้ รอให้ทำอะไรเสร็จก่อนนะฮะแล้วค่อยพร้อมกัน เออ ไม่อยากโดน creeper ระเบิดบ้าน อืม เปาะ เออ อ้าว เฮ้ยมันยังไง เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อได้แล้ว เกิดชักกระตุกเล็กน้อยนะฮะก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่าน <laughs> วางเตียงแม่ง อาจจะเออ อ่า วางต่อเลย อ้าว <laughs> ผิดอันอีก โอ้โห ทุบอย่างเดียวเลย จ้ะ นะฮะ งงิงฟุ้งฟิง เออลืมอย่างหนึ่งไว้เฮ้ย เราทำผิดแล้ว เราผิด เราผิดอย่างหนึ่งผิดผิดตรงนี้ นี่เนี่ย นี่เนี่ยนะฮะผิดอย่างหนึ่ง วางกล้องก่อนเลย จ้ะ ที่รู้ต้องทำบันไดด้วยนะฮะ อาจะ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 บันไดมีเก้าอัน เอ้ยแปด อ่าเรียบร้อย เอ๊ะ นี่ด้วย อ่า แง่เรียบร้อยนะฮะ แม่สวยๆอาจจะปะ สวยสดงดงามนะฮะ อือหือสร้างบ้านแบบว่าใช้อุปกรณ์เยอะจริงๆเยอะแยะมากมายวัตถุดิบ อ่ะ อืม อาจจะ ห้าอ่ะอือหือ เดี๋ยวนี้นิ้วผมเป็นอะไรเนี่ยนะฮะ ก็จะ อ่า โอ้ เรียบร้อย เก้าอี้หมดอะไรหมด เอ้ย หมดเรียบร้อยนะฮะ ไปตัดไม้ต่อดีกว่า ขอนอนก่อน นอนดีกว่า อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินออกหากินละเริงแจ่มใสเรารีบมารีบมาเร็วไวยิ้มรับวันใหม่ยิ้มให้แก่กัน กูร้องถูกบ้างปะวะ <laughs> เฮ้ย อ่าโอเคฮะมาสร้างบ้านกันต่อนะฮะ โดยจากที่นอนไปยังไม่ได้ตัดมงตัดไม้อะไรเลย เออมัวแต่แพมฮะ ไป เออ ไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ คราฟที่ เออคราฟกันเลย คราฟขวานดีกว่าเว้ย เพื่อตัดต้นไม้ได้สะดวกขึ้นอ้าว จะได้เอาได้สองอันนะฮะ ไป เออจะได้ไม่ต้องแบบว่าอะไรนักหนา แล้วมันขึ้นยังไงวะเนี่ย อ่าเรียบร้อย โอ้ สีไม้มันก็เหมือนกันด้วยไม่รู้อันไหนเป็นอันไหนตัดผิดตัดถูก <laughs> เออ เอ้ยตรงนี้มันไม่มีเลยนี่ว่า อือหือมีแต่ไม้อะไรก็ไม่รู้ อ่า เปลี่ยนพื้นที่ตัด ตรงไหนอีกวะ ไม้จะเอือ ไม้มันเปลี่ยนไป มันไม่ใช่ไม้นั้นอ้าวนี่ไงเจอแล้วไม้ ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย แล้วจะปิดเสียงไว้ทำไม เออ ปิดเสียงไว้ทำไม เออ เก็บไว้ทำไมเสียง ลดหน่อยก็ดีนะฮะ ไหนว่าต้นไม้ อ๋อนี่ไง ตัดเลย อืม ไม่ถึง เออ นี่ นี่นี่ เป็นตัวต่อ <laughs> ต่อขึ้นไป จ้ะ นี่ไม่สนนะ เก็บไว้ทำอะไรได้เนาะ อืม <laughs> อ่ะ ต่อเลย
กินข้าวยังอ่ะ ไปกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยว
แล้ว
กินได้ไร กินข้าวก็อะไร
ไอ้เหลียง
ฮะ
ไอ้เหลียง
โอ้มาลงมาเลย เออ ไม่กินเหมือนกันหมด
โอเค ต่อเลย
ตายก็มีไม่ได้ทอด
ตัด ตัดไปตอนตัดเสร็จเลยดีกว่าเนาะ เออ อ่า โอเคฮะ อ่า ตัดมงตัดไม้อะไรเสร็จเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ใกล้จะมืดแล้วด้วย อือหือ มืดไวทันใจจริงๆนะฮะ อ่ะ แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจ สร้างบ้านกันต่อเลยดีกว่านะฮะ อ่า อาจจะ อ่า อันนี้เก็บมาเยอะหน่อยนะฮะ เพราะต้องการเยอะเหมือนกัน อ่า อ่า และไม้อัดก็กำลังจะหมด ไม้อัด อัดข่าวกำลังจะหมดอีกแล้ว โอ้โห แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปเอาใหม่ก็ได้เนาะ อือฮึ อ่ะ เดี๋ยวก็คงต้องขอบอกลาเพียงเท่านี้นะฮะ เพราะว่า เราเสียเวลากันมามากแล้ว <laughs> เสียเวลาโคตรเยอะเลย อ้าว ที่หา เสียเวลาเยอะแยะมากมายนะฮะ จะอะไรนักหนา เออ อ่ะ ก็มุ้งอีกครั้งหนึ่งก็ขอกล่าวคำจากลาเลยนะฮะ ก็ ก็ หมด อ่ะ ก็ ก็พูดว่าอะไรวะ อ่ะ ก็ ก็ เฮ้ยเดี๋ยว อ่า ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำเออ part หน้า และเออทำ Five Nights at Freddy's ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ นอนละคะ นอนแล้วฮะ
It's been so long since I've seen my soul lost to this monster, to the man behind the slaughter. Since you.